สบายดีจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มื้อนี้อาหารอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว มาขัวไก่ก่อน ขัวไก่ใส่รสดีใส่น้ำปลาร้านะคะ เพื่อความนัวแล้วก็ความแซ่บให้เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม อ่อมไก่ยั่วๆจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้ม ครัวเรืองแสนมื้อนี้ ตอนนี้เราก็คั่วไก่นะคะ กำลังเดือดบุ๊บๆเลย ปุ๊กจุกจิกจิก น่ากินบ่จ้าพี่น้อง จักหน่อยใส่หน่อไม้ส้มลงไป แฮ่งสิแซ่บแรงจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะคะ คั่วใส่เพื่อความหอมนะคะ ใบมะกรูด เพื่อความหอม ใส่แล้วนะจ๊ะ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนี่ซื้อมาจากร้านจีนเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเองคือบ้านเรา ซื้อมาแล้วเอามาแช่น้ำร้อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาปั้นปั้นออกนะคะ เพื่อที่เอาสารที่เพิ่นแช่มาเนาะค่ะเนาะ เอาความ ความเค็ม ความ อ่า เปรี้ยวของเพิ่นออกก่อน เราก็จั่งเอามาใส่กับไก่นะคะ ขาวสวย พอคนเข้าที่แล้ว ใส่ผักอีตู่ลงไปก็สิเลิศแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกัน แกงหน่อไม้ส้ม คนเข้ากันแล้วก็ปิดฝานะคะ ให้มันร้อน แซ่บนัวรู้ รู้เรื่องเลยค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า นึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อนแกงหน่อไม้ส้ม
น้ำมันแข็ง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือตั้งแต่ใส่ผักอีตู่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะคือแกงหน่อไม้ส้มขาวเฮ็ดอั่วรั่วอยู่ค่ะพี่น้อง มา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 กินด้วยกันจ้า อยู่ดีมีแฮง ฝากคลิปแกงหน่อไม้ส้มด้วยนะคะ แกงหน่อไม้ส้มภาคอีสานบ้านเฮา เห็นบ่เดือดบอกๆเลย แกงหน่อไม้ส้มนะคะ ฝากคลิปก้อยเรืองแสนนะนะคะ บ่ร้องหมอลำ บ่มีงานลำก็เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เอาอยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ